สวัสดีครับผมสวัสดีเช้าวันพุธนะครับวันนี้ก็วันพุธที่30ธันวาคมนะครับคิดว่าหลายๆท่านคงหยุดงานแล้วเนาะ แต่หลายๆท่านก็ยังแบบมีเวรทำงานนู่นทำงานนี่เนาะ ก็ธรรมดาฮะตอนนี้มีงานทำมีนู่นมีนี่ทำก็ถือว่าดีฮะก็ทำต่อไปอย่าไปคิดอะไรมากนะฮะส่วนท่านที่หยุดพักผ่อนก็สบายๆไม่ต้องคิดอะไรมากเหมือนกันนะฮะแต่ก็อย่าลืมใส่แมสล้างมือนะครับช่วงนี้ เชื้อโรคระบาดอยู่ก็ระมัดระวังตัวทุกคนด้วยครับก็วันนี้ครับผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาวะไขมันสูงครับ3อาหารครับที่ทำให้ไขมันสูงทั้งที่ท่านไม่ได้ทานอาหารมันๆเลย ปกติเนี่ยเราก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะถ้าเราไปทานหนังไก่หมู3ชั้นนะครับอะไรก็ตามอาหารมันๆเนี่ยไขมันมันจะขึ้นถูกต้องไหมแต่ว่านี่เป็นอาหาร3ชนิดครับที่มันไม่มันอะแต่ว่ามันทำให้ไขมันสูงนะฮะก็ต้องรู้ก่อนว่าไขมันเนี่ยมันจะ เวลาเราตรวจเนี่ยมันจะขึ้นมา4ค่านะเป็นคอเลสเตอรอล HDL LDL แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมี2ค่าใหญ่นะครับ2ตัวหลักก็คือตัวคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์แล้วคอเลสเตอรอลก็แบ่งเป็น HDL กับ LDL นะครับเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดกันนะครับในคลิปใหญ่เอาวันนี้คลิปสั้นๆก่อนคือถ้าสมมุติว่าไขมันสูงเนี่ยและไม่ค่อยกินมันเนี่ยมักจะเป็นตัวไตรกลีเซอไรด์สูงนะครับก็เป็นไขมันชนิดหนึ่งที่ถ้าสูงแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้หลอดเลือดตีบตันได้นะครับทำให้มีปัญหาในร่างกายต่างๆได้นะตีบตันที่หัวใจก็หัวใจตีบตีบตันที่สมองก็เส้นเลือดในสมองตีบเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับก็อันตรายทั้งนั้นตีบตันที่ไตก็ทำให้ไตวายเรื้อรังก็อันตรายเหมือนกัน คราวนี้ฮะ ไม่กินมันแต่ไตรกลีเซอไรด์ขึ้นทำไมก็ต้องบอกงี้ก่อนว่าตัวคอเลสเตอรอลนั้นเนี่ยมันมาจากไขมันสัตว์แต่ตัวไตรกลีเซอไรด์นั้นมันมาจากพืชแป้งน้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอะไรก็ตามที่เป็นกลุ่มพืชแป้งน้ำตาลจะทำให้ไตรกลีเซอไรด์ของเราเนี่ยสูงได้แม้เราไม่ได้ทานอาหารมันเลยนะครับคราวนี้มาดูกันว่าอาหารอะไรบ้างที่เรามักจะทานแล้วก็ทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงข้อแรกเลยก็คือกลุ่มพวกข้าวแล้วก็เส้นต่างๆนั่นเองครับโดยเฉพาะกลุ่มข้าวขัดสีข้าวขาวเอ่ยนะครับเส้นใหญ่นี่มักจะเคลือบน้ำมันต้องระวังนะครับเส้นเล็กก็มีนะฮะเส้นหมี่นี่จะดีหน่อยนะถ้าจะเลือกคุมน้ำหนักเนี่ยเลือกทานที่เส้นหมี่แต่ก็เยอะไปก็ไม่ดีวุ้นเส้นนี่ก็ต้องระวังนะฮะไม่ใช่ว่าทานวุ้นเส้นเท่าไหร่ก็ได้ไม่ใช่นะผมถือว่า วุ้นเส้นเนี่ยก็คล้ายๆพวกเส้นเล็กเส้นหมี่เหมือนกันจะทานก็ทานพอดีพอดีอย่าไปทานเยอะเกินนะฮะแต่ถ้าเกิดเส้นที่โอเคหน่อยก็พวกเส้นบุกอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยคุมน้ำหนักได้ดีพวกเส้นบุกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านทานข้าวหรือว่าเส้นเนี่ยวันละ3มื้อมื้อหนึ่งเกิน2ทัพพีนะโอกาสไตรกลีเซอไรด์สูงถ้าไตรกลีเซอไรด์สูงให้ลดกลุ่มนี้แล้วตัวไตรกลีเซอไรด์ท่านจะลดลง มาต่อกันที่กลุ่มที่2นะครับนั่นก็คือพวกขนมปังขาวนะครับหรือว่าบิสกิตต่างๆนะฮะจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นขนมปังขาวขนมปังโฮลวีตขนมปังธัญพืชถ้าเยอะเกินไปนะครับก็สูงเหมือนกันไตรกลีเซอไรด์นะฮะไม่แตกต่างกันนะฮะเพียงแต่ว่าขนมปังขาวเนี่ยจะแย่กว่าหน่อย <laughs> นะฮะถ้าเป็นไปได้ก็กินแบบธัญพืชแล้วกันนะฮะแล้วก็อย่าไปกินเยอะมื้อหนึ่งก็ไม่ควรเกิน 2-3 แผ่นนะถือว่าเยอะไปแล้วนะครับพวกบิสกิตพวกขนมขบเคี้ยวนี่ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงเหมือนกันนะครับและกลุ่มที่3ครับเครื่องดื่มที่มีรสหวานต่างๆรวมทั้งผลไม้ที่หวานมากๆกลุ่มนี้ก็ทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงเพราะมีน้ำตาลสูงน้ำตาลที่น่ากลัวก็คือน้ำตาลฟรุกโตสนี่แหละครับน้ำตาลผลไม้นี่แหละนะฮะฟังดูโหน้ำตาลผลไม้มันน่าจะเป็นน้ำตาลที่มีประโยชน์ใช่ไหมต้องบอกงี้ฮะน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยถือว่าถ้าได้เข้าไปเยอะๆเนี่ยไม่ค่อยดีผลไม้ทานแล้วดีไม่เถียงเลยนะฮะเพียงแต่ว่าควรจะเป็นผลไม้เป็นลูกนะครับเป็นผล แล้วก็ไม่หวานมากเกินไป ไม่ใช่ว่าท่านไปทานแบบน้ำผลไม้แก้วหนึ่งเช่นน้ำส้มแก้วหนึ่งนะครับน้ำส้มคั้นเนี่ยประมาณสัก200ถึง250ซีซีเนี่ยใช้ส้มประมาณ10ลูกท่านได้แคลอรี่ของส้ม10ลูกนะฮะ ในน้ำแก้วเดียวโอ้โหแคลอรี่สูงมากน้ำตาลสูงมากแบบนี้อันตรายไตรกลีเซอไรด์ขึ้นแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยน้ำผลไม้เกิน1แก้วเนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะครับจริงๆกินวันเว้นวันก็พออย่าไปกินทุกวันนะฮะอันนี้แนะนำพวกน้ำอัดลมต่างๆที่มีรสหวานนี่เขาใส่ฟรุกโตสนะครับพวกขนมหวานต่างๆนี่มีฟรุกโตส corn syrup พวกนี้ทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงทั้งนั้นแถมกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มยิ่งกินยิ่งอ้วนนะครับเป็นไงครับอาหารแต่ละอย่างเนี่ยไม่มีมันเลยเนาะแต่ทำให้ไขมันสูงได้โดยเฉพาะตัวไตรกลีเซอไรด์เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกๆคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย